ถ้าอยากสวยแล้วเปิดเทอมมาที่คริสตัลคลินิกนะคะ มาฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ตรงใต้ตาแล้วก็ปากแล้วก็คางค่ะ รู้สึกคางสั้นแล้วก็มีรอยตรงนี้ค่ะ มันทำให้ไม่มั่นใจ ชอบชอบมากรีบมาเลยค่ะ สวยขึ้นแน่นอน ถ้าอยากสวยแล้วเปิดเทอมมาที่คริสตัลคลินิกนะคะ